สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่เกม Octodad นะครับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Dustmew นะครับทำหน้าที่ดำเนินรายการด้วยนะครับผมก็วันนี้ก็ Octodad part ที่3นะครับ ก็ลุยกันเลยครับไป นี่ก็มาอยู่กันที่ ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่กันที่ซูเปอร์มาร์เก็ตนะครับ เหมือนจะเป็นซูเปอร์โอ้ยโทษ ดูก็ทำหน้าอุ้ยโทษ โทษ อย่าร้องไห้ อย่าเสียใจเพื่อนเอ่ยกระเทยมีไม่ เกี่ยว
Gervason's has revolutionized the modern shopping experience. Everything here is automated and handled remotely.
ประตู automatic นะครับ หา พิซซ่าแช่เย็นเหรอ นี่ป่ะ นี่เปล่าอ่ะ นี่ไม่ใช่เหรอ
Our freezer section is all frozen up. We're working on getting it fixed.
Do you work here? Oh, <laughs> I'm sorry.
ดู โอ้ฉันขอโทษ
Does anyone work here?
คุณว่ามันดีไหมอะไรวะ เฮ้ย คืออะไรเนี่ยปิดให้เขาหน่อยครับ นะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับแหมคนดี นะฮะนี่ไงพิซซ่าหรือเปล่าใช่ไหมไม่ใช่เนื้อมองผิดโทษ
See, when the red light's on, the speaker is off. That means it's safe for me to talk about how we get our meat from...
เหมือนเป็น
What? What is it? Oh, geez. What I was saying was it's safe to talk about how we get our meat from nowhere. Gervason's.
ตรงนู้นมัน คืออะไร เอาอันบนนะครับ ที่รักสั่งมานะครับ อันบน ไม่เป็นไร เดินเข้าไปใกล้ๆอีกนิดนึงนะครับปล่อยมัน ปล่อยมันปลายนะครับ อันนี้ ได้แล้วครับ ไฟพิซซ่า หาพิซซ่าแช่ แข็งหรือเปล่าอ้าวแล้วทำไม
This milk says it's packed with vitamin
มีไมค์คราฟมาด้วยอ่ะ
G.
เอากลับบ้านดีไหม อยากเล่นจุงเบยนะครับ ซื้อไปให้ลูกเอ้ย ซื้อไปให้ลูกเล่นนะครับ พิซซ่าแช่แข็งอยู่ไหนอะครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็น
<gasps> The last Sports Johnson cereal. I hope nobody steals it. I look over.
อ้าวขโมยซีเรียลเราไปเฉยเบย เอาคืนใช่ไหม
What are you doing?
นั่นคุณจะทำอะไรครับ
Give that back, thief!
เฮ้ย ขึ้นมาดิ อันกลางอันกลาง
Give that back, thief!
ใส่ตรงนี้จะไม่ถนัดครับ
What are you doing?
ทำอะไร ขโมยซีเรียลให้ลูก
Give that back, thief!
อย่างนึงอย่างนึงอันกลางอันกลาง
Give that back, thief!
เอามาดิ หรือว่ายังไงต้องทำอย่างอื่นก่อน เอาชิบหายแล้วมือติด <laughs> ไปไกลๆดิ ไหนไหนเตะเตะเตะทีนึง คุณ ครับ
What are you doing?
ขอ ผมให้
Give that back, thief!
ผม จะเอา
Give that back, thief!
ให้ เอื้อ ทำไม อ้าว ผมทำผิดนะผมขอโทษ ดีนะไม่ checkpoint
Picking up soda for the big game? Maybe for a big party? Only Gervison's has a Soda City big enough to handle all your biggest events.
เฮ้ย แล้วทำไมให้เรามาซื้อคนเดียวอะครับ เหงาอีกแล้ว เฮ้ย แล้วผมต้องทำไงถึงจะขึ้นไปได้วะ ปีนกล่องเหรอ เอาอีกแล้วเหรอ ให้กูลำบากอีกแล้ว นะครับ ไม่เป็นไรครับ เป็นพ่อทำได้ทุกอย่าง นะ อะไรเงี้ยนะครับ ขึ้น มาขึ้นมา
Our deli offers a variety of creatures that can be fried, barbecued, roasted, and toasted.
ดีได้แล้วครับได้ แมงโก้ ได้น้ำผลไม้
Stop on by.
น้ำส้ม save แล้วครับ จากนั้นลงครับ ลงยาว อุ้ย กระตุกเล็กน้อย ตรงนี้มีขายผลไม้ ไม่น่าจะมี อ๋อ มี อ๋อ เปลี่ยนภารกิจ หยิบ แอปเปิล แอปเปิล อันนั้น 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 อันนั้น
We here at Gervison's promote family values by offering great values to great families.
อันกลาง นั่นแหละโอเค นะครับ สำหรับครอบครัวนะครับ saving โทษ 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 I'm so sorry ไอพิซซ่ามันอยู่ไหนวะครับ โอ้ย โอ้ย โทษครับ โทษครับ กล้วยมึงอะ ช่วยเก็บกล้วยไปหน่อยได้ไหมครับ เลื่อนทีนี่แบบ เหมือนบิวปากเลยครับ ปิดวิวนะฮะ มา เฮ้ย เดินลำบากจริงๆนะครับ อะไรมันจะขนาดนั้น นี่ของเล่นลูกเอาปะเนี่ย ไม่เอามั้ง มานี่
Destroy!
มานี่ มานี่ มานี่
Destroy! Hear that? Abazor action figures are back in stock by popular demand.
อย่าทำลายของ หรือเปล่า นี่ปะวะ เนี่ยก็พิซซ่ามันก็อยู่นี่ไม่ใช่เหรอครับ ผมว่ามันต้องมี อะไรเกี่ยวกับ
I drink so
ตู้นั้นหรือเปล่าวะครับ
utterly in love.
ผมรู้สึกว่ามันจะต้องใช้ครับ ใช่ไหมใช่ไหม ใช่หรือเปล่า เออ ไง ต้อง วิธีนี้ใช่ไหม เข้าในตู้น้ำแข็งแล้วก็ทำอย่างนี้ใช่ไหม อ่ะ เดี๋ยวผมต้องเคลียร์ของก่อนนะครับ โอ้ยลอยลอย เฮ้ย เฮ้ย ข้างหน้ารู้สึกพลังงานถึงพลังงานหรือเปล่าครับ ต้องเดินไปอย่างนี้ใช่ไหมโอเค เฮ้ยลอยลอยลอย ชิบหาย โอ้โหมันเป็นอย่างนี้นี่เอง มันเป็นอย่างนี้นี่เอง ต้องพิเรนเนี่ยไม่พิเรนไม่ใช่เราอะ กลับบ้านได้ยัง
Hey, but get away from...
อ้าวเดินไม่ไปเลย เฮ้ยกระจกแตกครับมาดูด้วยนะครับกระจกไม่มีคุณภาพเลยบอกแล้วนะให้ใช้ของดีๆหน่อย อะไรอีกอะ ซูชิอีกยังไม่จบ ซื้ออะไรเยอะแยะวะครับนี่มึงจะไปเปิดร้านอาหารเลยไหมที่บ้านอ่ะ เอ๊ะประตูหลังร้านเปิดครับ เกมนี้ผมจะจำไว้นะว่าเกมนี้มันเล่นแบบพิเรนพิเรน ธรรมดาไม่เป็นนะ จะจำไว้จะจำไว้ อุ้ย
I will turn you into moderately priced sushi rolls.
เฮ้ย ชิบหาย วิ่งเขาบอกให้วิ่งลูกเดียว
Slow down,
โทเดามา นี่
so I can kill you.
ไหนวะ เฮ้ยทางนี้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 โอ้ย หยิบ เออ
I will turn you into moderately priced sushi rolls.
หนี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 มันมาไม่ดีแน่หนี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  เร็ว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 
Slow down, so I can kill you.
ใจเย็นใจเย็นอู้หูของพังไม่เป็นไรนะครับ
Tomato
ชิบหาย
stuck in a jam.
โอเค รอดเว้ย อุ้ยที่รักรออยู่นี่ทำไมที่รักไม่เดินซื้อจ้ะปล่อยพี่โง่ตั้งนาน เช็คบิลเหรอ แป๊บ
There you are. We were getting worried.
คุณไปอยู่ไหน
You're always up to something odd.
มาครับ
What were you doing back there?
บางที คุณก็อะไรวะอ่านไม่ทันครับขอโทษครับ
Well, an answer would be appreciated. Is that it?
ทำไมรู้สึกตรงนี้มันแหลกๆครับ อุ้ยตรงนี้กระตุกกระตุกครับ
Then G, then A, then B, B, B.
Please scan an item.
อะไรอ่ะ
How's that one song go?
โอ้โหนี่ต้องคิดตังเองอีกเหรอ
Your snake, yours, drink your milk, drink your juice.
โหตายละ ตรงนี้วะเฮ้ยลวงลง เอามาผ่านตรงนี้ครับง่ายๆง่ายๆนิดเดียว ง่ายนิดเดียวครับ
Woohoo!
นะครับ อีกการนึงเอามาโอเค
Take that, brain suckers!
เฮ้ยร้อยไปไหน อีกอันนึงเอามาโอเค
You got
เอา โอ้ยเสร็จสักที
All right, now that we've got our groceries, it's time to head to the aquarium.
เอาละ เดี๋ยว จะไป ทำอะไรสักอย่างที่บ้านนะครับเกี่ยวกับอาหารพวกเนี้ย อันนี้ก็
Well, that makes two of us.
ทำไมคุณอะไรวะทู
To the car, kids.
Yay!
ไปที่รถ
I want to see a snugglefish.
เด็กๆฉันอยากจะ
I want to climb something
อะไรกับปลาวะ
dance.
Honey, it's really simple.
นี่
You can come to the aquarium with your family, or you can walk home alone.
มันง่าย มากเลยใช่ไหม ไปบ้านสุดเลิฟของเรากันเถอะนะ ครับทำหน้าเศร้า
Come on, Dad! What are you waiting for?
มาเร็วๆพ่อ มัน เป็นอะไรหรือเปล่า เอ้ย เมื่อกี้แปลผิดครับมันต้องบอกว่ารออะไรหรือเปล่า นะครับโทษ ภาษาอังกฤษก็ยังไม่ค่อยคล่องครับ จะทำเท่าที่ทำได้นะครับขอโทษด้วยแล้วกันนะครับผม
Ooh, take a look at that.
ดู ดูฉันเจอนะครับโอ้ดูนั่น สิ
Check out that gift shop.
ออกจาก gift shop เป็นรู้สึกจะเป็น เขาเรียกอะไรพิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำหรือเปล่านะครับ ออกโทพัสโอ้โห อาหารเกี่ยวกับ ปลาหมึก เลยนะตรงนี้
Honey, are you all right? What has got you so spooked?
คุณที่รักคุณเป็นอะไรหรือเปล่า
<sighs>
ภาษาอะไรไม่รู้ โอเค
Okay, I'll just have to add that to the list of questions.
ฉันนี่
Don't worry, we're here for you.
ไม่เป็นไรนะ
Now, let's get some tickets.
ไปซื้อตั๋ว
Mom, why are there so many different kinds of fish?
รับตังค์รับตังค์รับตังค์
Well,
รับตังค์ จากเมีย
when the Earth was
ครับ
Is it because there was one fish
เอ้ ย
and that fish divided into thousands of different kinds of fish?
โอเคครับเดี๋ยวมาต่อ กัน part หน้าแล้วกันครับสำหรับ part นี้พอแค่นี้ก่อนนะ ครับแหมรู้สึกปวด
Because it needed thousands of special kinds to swim with it.
หัวเหลือเกิน ไม่รู้ ต่อไปจะมีอะไรเจออะไร พิเรนพิเรนอีกหรือเปล่านะครับโอเคครับ แล้ววันนี้นะครับ มาตามไปที่หลังลาไปก่อนสวัสดีครับผม